ดอกไม้ก็กำลังงามๆ จ้า กำลังเป็นดอกน้อยก็หลายเลยค่ะ จ้า ผักขมฝรั่งกำลังเกิด กำลังจะหลายจ้าทุกคน กำลังอันต้นใหญ่เนาะจ้าเนาะ อันนี้เขาต้นน้อยอยู่ค่ะ นี่ ต้นน้อยอยู่จ้า จ้าเนาะ กำลังงามๆ ค่ะทุกคน กำลังจะงาม สะออนค่ะ สะออน สะออนหลายหลาย ป๊าด นางขี่จักรยานจนมาฮอดพี้ค่ะทุกคน ไกลคักไกลแน่ หาหม่องจอดบ่มีเนาะจ้าเนาะ ก็เลยเอาขึ้นมาพร้อม <laughs> ย้านมันเสียเนาะจ้าเนาะ อ้ายบอกว่าอย่าจอดทั่วทีปเด้อว่าซั่น เขาแฮ่งมีขโมยพร้อมนะ เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่ามีขโมยพร้อมเด้อว่าซั่นว่า แล้วก็ทุกคน ชมบรรยากาศด้านหลัง สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศขนาดประมาณจักโมงเนาะนี่ ฮอดบ่ค่อยมีคนจ้ะ มื้อนี้ครึ้ม มันครึ้มนะจ้ะเนาะ บ่ค่อยมีคนมาออกกำลังกายจ้ะ เหมือนฝนกำลังจะตกเลยจ้ะ ให้เบิ่งวิวรอบๆ ค่ะทุกคน โอ้ย คลื่นใหญ่มาก คลื่นแรงมากค่ะทุกคน นู่นนะ ค่ะทุกคน คะน้าทะเล นางมาเจอแล้วค่ะทุกคน มาเบิ่งฝรั่งเมื่อกี้นางเห็นกับฝรั่งเพิ่นหักไปจ้าทุกคน นี่นี่นี่ ฝรั่งผู้หญิงสองคนฝรั่งจ้ะ เขาหักเอายอดเขาไปแล้วจ้าเนี่ย เสียดายเด้เนาะ อันนี้กำลังเป็นดอกจ้ะ เขากำลังเป็นดอกนะจ้ะเนาะ นี่ ผู้หญิงสองคนฝรั่งเด้ เพิ่นหักยอดไปจ้ะ เพิ่นหักยอดนั่นไป ยอดนี่ไป นั่น แต่นางก็จะบ่หักเอายอดเขาเนาะจ้ะ นางจะเก็บเอาแต่ข้างๆ เอาจาก หรือจะบ่เก็บดี เขากำลังเกิดหลายเลยจ้ะ นู่นน่ะ อันนั้นก็กำลังน้อย พูนก็เกิด เขากำลังเกิดจ้ะ อีกหม่องหนึ่งเกิดหลายหลาย แต่ว่านางบ่ได้ถ่ายรูปเมื่อกี้นี่ นางหาหม่องจอดจักรยานบ่เห็นค่ะทุกคน อันนี้น่าอร่อยมากค่ะเลยค่ะทุกคน เขากำลังเป็นดอกจ้า แล้วนางจะเก็บเอาอยู่จักหน่อย ยอดจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ ดอกเขาผัดแซ่บแซ่บค่ะทุกคน แซ่บอีหลี อันนี้เป็นคะน้าทะเลเนาะจ้าเนาะ งามจ้ะ งามค่ะ ว่าคนเก็บไปหลายแล้วค่ะทุกคน พุ้นน่ะ กิ่งนั่นหายไปเบิดเลย แซ่บค่ะทุกคน ผักโขมทะเลค่ะทุกคน เยอะมากเลย หลายหลายจ้ะ หลายคักหลายแน่ งามคักค่ะทุกคน พู้นน่ะ สะออนสะออนจ้ะ นางก็จะเก็บเอาจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เอาไปจิ้มน้ำพริกมื้อแลง นางว่านางจะเฮ็ดตำแจ่วบองค่ะทุกคน นางจะตำแจ่วบอง ลวกผักโขมทะเลเนาะจ้าเนาะ ลวกผักโขมทะเล นี่ค่ะทุกคน เยอะมาก งามงามค่ะ กำลังงาม หลายหลาย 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 หลายคักหลายแน่จ้ะทุกคน เขากำลังจะเป็นดอกกะมีจ้ะ งามคักจ้า งามคัก นี่จ้ะ หักเอา อวบๆ อวบๆ ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ยอดอวบๆ ค่ะ ยอดน้อยๆ เขานี่จ้าทุกคนนี่ งามหลายจ้ะ งามงามค่ะทุกคน หลายหลาย สะออนสะออน เบิ่งจ้ะ ก็จะเก็บไปกินแลงเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอาไปกินแลง นะ เก็บเอาก่อนั่นกันจ้ะทุกคน กำลังจะเริ่มมีดอกแล้วจ้ะนี่ จะเอายอดน้อยๆ พร้อม ยอดน้อยๆ นี่ก็แซ่บจ้ะทุกคน อ่อนๆ อวบๆ ละลายในปากเลยนะเนี่ย <laughs> นางก็จะบ่ลวกโดนนะจ๊ะเนาะ พอลวกพอมันนี่นะ มันกินแซ่บค่ะทุกคน มันแซ่บแซ่บ นางก็จะไปเก็บเอากอพุ้นอีกบ่ โอ้ย มันหลายค่ะทุกคน หลายหลาย สะออนสะออน เอางานี่กัน นี่จ้ะ เขาเจ้าก็สิว่านางเฮ็ดหยังอีกแล้ว คลิปนี้นะจ๊ะเนาะ เก็บผัก หาอยู่หากินนะจ๊ะเนาะ หาอยู่หากิน ไปเก็บผักฟรี ใช้ชีวิตไปจ้ะทุกคน มีฟรีให้เก็บก็เก็บ บ่ต้องซื้อเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มักเด้นาง บ่ต้องซื้อนะ จ้ะทุกคน งานนี่ จ้ะ อวบๆ กันเลยจ้ะ งามค่ะทุกคน งามงาม เบิ่งเขากำลังขึ้นมาจ้ะทุกคน นี่ ยอดน้อยๆ นี่กำลังขึ้นมา จั่งซี้ก็แซ่บเด้จ้ะนี่ น้อยๆ จ่อยๆ นี่ก็แซ่บ <laughs> อวบๆ ก็มันกำลังจะใหญ่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ มีสิ่งหนึ่งที่นางยังบ่ทันได้เฮ็ดกับผักอันนี้เนาะจ้ะเนาะ นางว่าเอาไปเฮ็ดสุกี้เนาะจ้ะเนาะ สุกี้กับผัดน้ำมันหอยนางบ่ทันได้ลอง นางมีแต่ลวกจิ้มน้ำพริก มันแซ่บเนาะค่ะเนาะ มันง่าย เป็นคนมักน้ำพริกจ้ะ คุณแม่ค่ะทุกคน งามงามค่ะ โอ้ อะไร เห็นก็อดบ่ได้เนาะจ้าเนาะ นางก็เห็นแล้วนางก็อยากเก็บ นางก็อดบ่ได้ งามคักจ้า งามหลายๆ จ้า หักเอาจ้า หักเอา หมั่นเขี้ยวค่ะทุกคน คันแข้ว <laughs> มันหลายเนาะจ้าเนาะ มันหลายคักไหมจ้า พู้นน่ะ อีกอะ มันเต็มยาวไปเบิดเลยจ้า โอ้ย เบิ่งดูล่ะ เบิ่งยอดนี่ หักเอาแต่ยอดๆ มันจ้านี่ นี่ จ้าล่ะ นี่จ้า โอ้ย สะออนจ้า สะออน หลายคักหลายแน่ งามงามจ้าทุกคน อวบๆ อ่อนอัวลัวอยู่จ้าเนาะ พุ้นน่ะ ใบมันละอยากหลายเนาะจ้าเนาะ นางหักเอาแต่ยอดน้อยๆ มันก็นะ จ้า โอ้ หลายจ้า สะออน นี่ จ้ะ เก็บเอาเก็บ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ ก็หลาย แต่นางก็บ่ได้เอาเขา เอาจักหน่อยเนาะจ้าเนาะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน นางก็จะไปทำเมนูผัดน้ำมันหอยบ้าง แล้วก็เอาไปทำลวกจิ้มน้ำพริกเนาะจ้าเนาะ จิ้มน้ำพริกนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะทุกคน แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บแฮง มันดูแล้วจ้ะ สะออน สะออนเนาะจ้าเนาะ หักเอาจ้ะ หักเอา พัวพัว โอ้ งามหลาย อันนี้ต้นกะหล่ำป่าจ้ะทุกคน อันนี้เป็นกะหล่ำป่าเนาะจ้าเนาะ นี่เบิ่งดอกมัน กะหล่ำป่าจะเป็นตัวนี้นะจ้าเนาะ เบิ่งใบมันก็เป็นใบกะหล่ำ Wild cabbage จ้าทุกคน เห็นต้นเดียวจ้า อันนี้เห็นต้นเดียวอยู่ตรงนี้เนาะจ้าเนาะ